เครื่องปั่นชาร์ปรุ่น ICE Power ปั่นเร็วทรงพลังสะดวกด้วยสายไฟม้วนเก็บอัตโนมัติ
ได้เวลาเข้าครัวทำเมนูอาหารอร่อยๆ ง่ายๆ ตามสไตล์ Modern Living Solution สูตรสำเร็จของชีวิตทันสมัยกันแล้วค่ะ แน่นอนว่าอาทิตย์นี้เรายังอยู่กับน้องเบนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่จอยค่ะ
น้องเบนค่ะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วทำเค้กแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อาทิตย์นี้ขอเป็นของหวานได้ไหม แต่ว่าอยากจะได้ของหวานแบบเย็นๆ เพราะช่วงนี้อากาศร้อนอีกแล้วอะ
ได้เลยค่ะพี่จอยไม่มีปัญหาเลยค่ะเป็นเมนูง่ายๆเลยนะคะสามารถที่จะทำเองได้ที่บ้านเลยค่ะแล้วช่วงนี้นะคะหาง่ายด้วยผลไม้ชนิดนี้ค่ะไอศครีมลิ้นจี่ค่ะนี
นั่นก็คือ เฮ้
่
ย
นี่นะคะลิ้นจี่ของเราเดี๋ยวเรามาบอกส่วนผสมกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะก็นี่เลยค่ะมีลิ้นจี่นะคะนี่เราแกะเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็โยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะแล้วก็ไซรัปลิ้นจี่ค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยค่ะต้องมีน้ำแข็งด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่พูดถึงลิ้นจี่นะคะเชื่อว่าเป็นผลไม้ที่หลายคนชอบเนอะแต่มีปัญหาอย่างหนึ่งเป็นไหม
อืม ค่ะ คืออะไรคะ
ว่า เลือกไม่เป็นไม่รู้ว่าจะเลือกยังไงให้ลิ้นจี่เนี่ยมันหวานแล้วก็อร่อย
คือหนูอยากจะบอกว่าหนูไปตลาดนะคะพี่จอยหนูก็ชี้ชี้ชี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเอานี่แหละค่ะ
ค่ะ ไม่เคยเลือกเลยใช่ไหม
ไม่เลือกไม่เป็นค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะวันนี้เรามีวิธีการเลือกลิ้นจี่มาฝากกันค่ะ
ลิ้นจี่เป็นผลไม้ที่มีวิตามินและสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ช่วยบรรเทาอาการท้องเดิน แก้กระหายน้ำ การเลือกซื้อลิ้นจี่สดนั้น จะต้องเลือกลิ้นจี่ที่เปลือกบาง สีเปลือกไม่เป็นสีแดงเข้ม เลือกผลที่เต่ง ผิวเกลี้ยง ขั้วผลยังสด ถ้าลิ้นจี่พันธุ์ดี เนื้อในจะแห้งไม่แฉะเยิ้ม ยิ่งถ้าเลือกผลที่เปลือกไม่เรียบเนี่ยแล้วก็จะยิ่งทำให้รสชาติหวานมากยิ่งขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ
อือหือพี่จอยหนูรู้แล้วล่ะค่ะว่าต่อไปจะเลือกลิ้นจี่แบบไหนดี
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้แต่ว่าก่อนทำเบนพี่สงสัยมากเลยอะน้ำแข็งที่เบนเอามาก้อนใหญ่มากดูดิ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
เราจะไม่ทำให้มันเล็กก่อนเหรอคะเครื่องมันจะไหวไหม
ไหวแน่นอนค่ะพี่จอยเราใช้ก้อนใหญ่ๆแบบนี้ได้เลยค่ะเพราะวันนี้นะคะเบนก็มีเครื่องปั่นอเนกประสงค์ค่ะรุ่น
ค่ะ
ICE Power นะคะมีใบมีดสแตนเลสแบบฟันปลา6แฉกนะคะบวกกับพลังมอเตอร์600วัตต์ค่ะสามารถที่จะปั่นน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆแบบนี้นะคะให้เนื้อเนียนละเอียดได้เลยค่ะพี่จอย
พูดซะอยากชิมเลยลงมือทำเลยไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ขั้นตอนนะคะเราก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดนะคะใส่ลงในโถเครื่องปั่นได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ระดับความเร็วระดับที่2ค่ะใช้เวลา1นาทีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะคนทุกๆ30วินาทีค่ะ
จ้ะ
นี่ค่ะพี่จอยเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่ก่อนที่จะเทค่ะน้องเบนเราต้องเก็บสายก่อนค่ะจะได้ไม่เกะกะ
ค่ะ โอ้โหเจ๋งมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ดีแล้วค่ะ
ต้องบอกว่าการมีเครื่องครัวที่อำนวยความสะดวกนะคะไม่ว่าจะทำเมนูไหนเนี่ยก็ง่ายแล้วก็สนุกประหยัดเวลาด้วยนะคะเพราะว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะทำไม่ว่าจะเป็นเมนูสมูทตี้นะหรือว่าไอศครีมก็สามารถที่จะทำทานเองที่บ้านได้ง่ายๆนะคะนี่แหละค่ะ
ค่ะ
Modern Living Solution สูตรสำเร็จของชีวิตทันสมัยค่ะโห
อื ม หอมเนอะ
จริงๆแค่นี้เราทานเป็นสมูทตี้ก็ได้นะ
นี่ค่ะได้แล้วแล้วหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราเอาไปแช่ในตู้เย็นนะคะ3 ชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกัน
ค่ะ
<laughs> นี่ค่ะพี่จอยผ่านไปแล้วค่ะ3 ชั่วโมงหนูก็ได้ไอศครีมของหนูแล้ว
โห ไหนไหนไหนคะดูสิคะ
นี่ นี่ค่ะเดี๋ยวหนูเปิดก่อนนะคะชวบ
ว้าว
นี่ค่ะ
อุปกรณ์ค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะพี่จอย
โหน่าทานมากค่ะหอมสดชื่นเลยอะถ้าคุณผู้ชมอยากทำเมนูนี้นะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่
ค่ะ อืม
www.thaicity.co.th นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าสนใจการทำอาหารง่ายๆนะคะตามสไตล์เชฟบุ๊กเชฟพ่อลูกอ่อนค่ะที่มีน้องพาสต้าวัย8 เดือนนะคะมาช่วยสร้างสีสันด้วยจะสนุกและก็วุ่นวายขนาดไหนนะคะสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้ค่ะที่ YouTube Channel Sharp B Club ค่ะวันนี้ขอบคุณน้องเบนนะคะสำหรับเมนูคลายร้อนแบบนี้ค่ะ
ได้ค่ะถ้างั้นเป็นขอชิมก่อนนะคะพี่จอยขอชิมฝีมือของตัวเองก่อนค่ะ
ได้ค่ะ
อืม อร่อยมากเลยอ่ะ
คือจะบอกว่ามันหอมมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ